B3 B4 B6 กูด้วย อันนี้ขายเท่าเข้าสีเทาก็ได้ 499 เปิดเลยเหลือ379 คันนี้สีดำ474 ขายเหลือ429
It's time to wake up. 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 At the break of dawn and it's on again.
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมอ๋อง CarOn วันนี้นะครับเราก็จะมีรถ2คันมาถามว่าเอามาขายอะเปล่ามันขายไปแล้วบอกก่อนเลยนะครับรอปล่อยเป็นรถที่อยู่ในช่วง CarOn ปันสุขรถของเราอย่างที่บอกนะครับว่าถึงวันที่31พฤษภาคม 2563 นี้เราจะตรึงราคารถไม่ให้รถพวกนี้เนี่ยสูงตามค่าการตลาดเอาง่ายๆเลยว่าพี่ซื้อถูกยังไงเราก็ขายถูกเหมือนเดิมถึง CarOn จะไม่มีตู้ปันสุขแต่ CarOn ก็ขายรถแบบให้ลูกค้ามีความสุขนี่แล้วทำไมเราไม่ตั้งตู้ปันสุขวะขายรถก็ขายอย่างอื่นได้เราก็ปันสุขความสุขอย่างอื่นได้เราก็ไปหาซื้อตู้มาหนึ่งตู้แล้วก็สกรีนมาเป็น CarOn อย่างเงี้ยเราอยากทำให้ลูกค้าหรือคนที่ไม่ใช่ลูกค้ามีความสุขอย่างเช่นลูกค้าหรือผู้ชมที่ดูใน EP แบบนี้เนอะก็ให้เขาดูนะครับแล้วลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าก็คือผู้ชม มาดูเฮ้ยปรากฏว่าเพื่อนบ้านหรือเพื่อนหรือญาติพี่น้องหรือคนรู้จักอยากได้รถเฮ้ยแกไปซื้อที่นี่เดี๋ยวกูพาไปมาเป็นคู่ค้าเราลูกค้ารถจบปุ๊บรับเงินเริ่มต้นที่ 5,000 บาทแต่อยากได้มากกว่า 5,000 บาทล่ะทำไงอะเราก็มาคุยกันเฮ้ยพี่ผมอยากได้คันนี้เว้ยลูกค้าผมเนี่ยผมเอาอยู่แน่นอนเลยผมขอ 20,000 ได้ไหมผมขอ 10,000 ได้ไหมได้ครับพี่แต่ราคาพี่ต้องบอกคนที่พี่จะพามาซื้อรถอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะอย่าให้เขารู้
อย่าให้เขารู้
อย่าให้เขารับรู้ <laughs> เพลงมิกกี้ก็มา <laughs> คือต้องบอกงี้ว่าต้องบอกเขาว่าอย่าให้รับรู้ว่าราคาเราขายแพงเพราะว่าราคาเราขายถูกคันนี้ขายเท่าไหร่วะ389มั้งอันนี้299อันนี้คือราคาที่เราขายนะแต่ราคาที่ลูกค้าจ่ายเงินเราไม่ถึงถ้าอยากรู้เข้ามาที่ @caronnet99 มาถามเซลล์เรานะครับผมว่าเซลล์เราเนี่ยรอตอบคำถามดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนญาติมิตรอย่างโฟกอะมึงเปลี่ยนจากเปอร์โย405มึงเถอะกูว่ารถกูเก่าแล้วนะรถมึงก็เปลี่ยนใหม่ได้แล้วดูรถ CarOn ไปเดี๋ยวรถพิเศษให้ราคาพนักงานราคาเครือข่ายเดี๋ยวเราไปดูรถว่ามีรถอะไรใหม่แล้วก็ภาพรวมของ CarOn ว่ามีกำลังเก็บล้างคันไหนบ้างคันนี้เพิ่งเข้ามาคันนั้นรอขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ก็มาดูกันนะครับว่า CarOn เนี่ยมีบริการอะไรบ้างก็ตรงนี้เป็นทีมล้างรถนะครับแต่สภาพนี้บอกก่อนเลยเช้าฝนตก แล้วก็ยังไม่ได้ล้าง <laughs> อันนี้พูดตรงนะครับยังไม่ได้ล้างมาดูคันที่ล้างก่อนดีกว่าปะอันนี้คือเขาเก็บภายในก่อนเนาะยกเบาะออกมาหมดเลยเห็นไหมซักฟอกเบาะต้องถอดต้องอะไรให้เรียบร้อยอันนี้ล้างขันแล้วอันนี้น่าจะรอปล่อยด้วยเป็นมิซูปาเจโร่สปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นตัว GT 4 Win คันที่แล้วเราอยู่กันมา8เดือนแบบขอบคุณครับมึงช่วยไปทักที <laughs> นี่เลยรถสวยๆเลย มีแอมมีอะไรทุกอย่าง นโยบายของ CarOn นะครับ รถมาแบบไหนไปแบบนั้นนะครับ จะไม่มีการถอดอะไรอะไรเลย ยกเว้นแต่ว่าลูกค้าบอกว่าเฮียไม่เอาอะผมไม่ใช่พวกสายบันเทิง เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าว่าสายบันเทิงเป็นยังไง <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่าพี่เขาไปใช้ไปเปิดงานวัดวะ <laughs> อันนี้มันคือที่ใส่ของใช่ปะ <laughs> แต่ไม่ไหวอะแก่แล้วเน้นฟังเสียงใสๆ ถ้าเบสดังบึบบับบึบบับบึบบับเลิกคุย อันนี้เราไม่ได้ให้ดูว่ารถมันภายในมีอะไรนะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมรถคันนี้โอเคอยู่นี่ฮะตัวเมนอาร์คเดิมแต่ว่าฝามีแกะมา อันนี้บอกก่อนเลยฝาหลังแกะมา แต่เป็นตัวโฟผมบอกก่อนเลยตัวนี้รถสวยอยู่ นี่คือเก็บงานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังไม่เก็บงาน อันนี้มาเดิมๆจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมดูใช่ไหมว่ามีตัวมิตซูแอทรากับ Mazda 2 XD นะครับ2ตัวนั้นเรารอปล่อย 2 อันนี้ก็ไม่ต่างกันครับ รอปล่อย อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวนี้มันเป็นปี 15 เป็น J Plus นะครับ อันนี้รอปล่อยอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่130,000ตั้งอยู่ประมาณ 379 ส่วนตัวนี้ตั้งอยู่ประมาณ 46 ตัว แต่ขายเท่าไหร่ อยากรู้ใช่ไหมครับ อยากรู้เนี่ยก็ต้องมาติดต่อใน @caronnet99 เพราะว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าที่สนใจจริง ๆ ติดต่อเข้ามาที่ @caronnet99 อย่าลืมหรือถ้าอยากดูรถมีรถอะไรบ้างสภาพเป็นยังไงอะไรยังไง ก็มีอยู่หลักๆ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ YouTube ที่คุณผู้ชมดูอยู่ก็คือ รบกวนคนที่ดูเนี่ยครับช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่เวลาเรามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ เด่นๆ เข้ามา ก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยกำลังอยากได้รถอะไรอ่ะเข้า Grab ไหมถ้าเข้า Grab ก็ซื้อหรือมาคุยมาจองอะไร ช่องทางที่ 2 ก็คือ Facebook นะครับที่ CarOnnet 99 ก็เข้ามาดูบางทีเราก็จะมีไลฟ์สดมีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งไปปิดกระดิ่งมันนะ ช่องทางที่ 3 ก็คือ www.caronnet99.com ลองดู 3 ช่องทางนี้ แต่ถ้าอยากติดต่อเซลล์เลยนะครับ ติดต่อที่ @caronnet99 เลยคุยได้ใจดี พร้อมลดราคา พร้อมหั่นคอมตัวเอง จริงเปล่าวะ <laughs> กูหั่นทีไรเนี่ยเซลล์กูจะกระโดดถีบกูทุกคนเลย เมื่อกี้คุยกันเรื่องราคา เฮียมึงจะลดอะไรอีกยังไม่ได้ลดกูแค่ทำโปรโมชั่น <laughs> เซลล์ไม่หั่นราคาเซลล์จะหั่นกูแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ามีรถอะไรใหม่ ๆ มาบ้าง อย่างเช่นข้างหลังเราคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็อันนี้นะครับเป็น Fortuner หน้ายักษ์เพิ่งเอาเข้ามาเลยปี 09 3.0 4 wheel เกียร์ออโต้ตัวนี้ไม่อยู่ที่190,000ตัวนี้มีถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มันมีทำท่อมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจสภาพรถว่ารถเป็นยังไงนู่นนี่นั่นณตอนนี้ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่ติดตามชมดูว่าเฮ้ยทำไมเฮียไม่เปิดรถวะทำไมเฮียไม่สตาร์ทรถไม่ทำเหมือนปกติคนไม่พอ <laughs> อยากรู้เข้ามาถามเซลล์ได้ เพราะเราซื่อสัตย์กับการขายอยู่แล้วนะครับรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยทุกคันใน CarOn นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือน คิดซื้อคิดขายคิดถึง CarOn ตัวนี้รถน่าจะมีแกะฝาหน้ามานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไว้รอเซลล์เข้ามาหรือขอให้คนมันพร้อมกว่านี้แล้วเราจะพาเจาะเป็นรายคันไปเลย อันนี้มันร้อนคนไม่พร้อม อันนี้รีวิวแบบไม่พร้อมเลย อันนี้ก็ราคาปกติ 500,000 กว่าว่ะโฟเฮ้ยปี 09 หน้ายักษ์ตัวท็อปสุดเขาขายกันอยู่ 500,000 กลางๆบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเราขาย 515 แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮียแม่งแพงไปว่ะเอาขายราคาเดิมก็ได้วะตอนนั้นได้สีเทามาอันนี้ขายเท่าเข้าสีเทาก็ได้499เหลือ499นะครับยังไงว่างๆสนใจก็ติดต่อที่CarOn เน็ต99เนาะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่าปะ โย่ <laughs> ไม่มีอะไรทำ <laughs> มันช่วงนี้รู้สึกว่ามันเครียดเนาะในสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจน้ำมันก็เริ่มขึ้นทองก็แพงน้ำซ้ำลดราคายิ่งแพงอีกเวลาซื้อจากกำไรน้อยอยู่แล้วมันเหลือแค่นี้แหละเหลือไปอะไรอีกละก็คันนี้นะครับยังไม่มีใครจอง Pajero Sport นะครับเป็น 2.5 GLS ตัวนี้มาอยู่ 221,000 กว่าโลเป็นปี 11 เกียร์ออโต้สีขาวตั้งขายไว้อยู่ที่ 444,400 ก็เท่ามันเลยว่ะ46 ตัวลูกค้าบอกตั้งราคากวนตีนเหมือนเดิมแต่เผื่อไว้แล้วกันเราก็เผื่อราคาลูกค้าบอกไม่อยากกวนประสาทก็เลยตั้งไว้อยู่429ตัวนี้มีแกะฝาหน้ามานะแล้วก็แก้มมีแกะมาแต่ว่ารถไม่ได้โดนหนักบอกก่อนเลยนะไม่ได้โดนถึงคานนะบอกก่อนภายในตัวนี้สวยการันตีอยู่แล้วครับว่ารถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับแต่ว่าเปลี่ยน location แล้วว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างอย่างเมื่อกี้เนาะมันมีรถรอปล่อย4คันเนาะแล้วก็มีพาไปดูในเรื่องของการทำความสะอาดการบิ้วแล้วก็มีรถใหม่แล้วก็มีรถขายไม่ออกสรุปมึงทำคลิปสังขยาใช่ไหม <laughs> เละตุ้มเป๊ะ <laughs> ก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับปี 17 ตัวนี้เป็นหน้า All New แล้วนะครับไมล์ 30,000 กว่าโลราคาตอนแรกตั้งไว้อยู่389ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
<laughs> ตัว J ชุดแต่งมีแม็กมาให้ด้วย แต่ไม่ใช่ขายสภาพนี้นะเว้ยเฮ้ย เราต้องเก็บงานก่อนจาก389เหลือ359ถ้าแพงไปอยากต่อบอกมาจัดได้จัดให้ขอดูทุนก่อนแป๊บหนึ่ง500กูก็เอามาแล้ว <laughs> สรุปกูขายรถใช่ไหมเหมือนกูขายกับข้าวไงไม่รู้เลยว่ะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็น MG3 เฮ้ยขาย MG ด้วยเหรอเปล่าครับอันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านรอแล้วคือซื้อตามออเดอร์ตัวนี้เป็น MG 3 ไม่ใช่ตัวท็อปนะเป็นสีแดงขาวไม่อยู่ที่ 77,000 โลราคาตั้งขายอยู่ที่289อันนี้บอกราคาปล่อยได้เว้ยขายเลย275แต่ขายแบบนี้เลยนะไม่เก็บงานด้วยนะเขาบอกว่ารับได้กูว่ากูก็โหดไปว่ะแต่ลูกค้าเขารีบใช้รถนะนี่รอแล้วเดี๋ยวรอเลิกรับรถละเราเก็บงานไม่ทันแล้วไงรถเราตอนนี้รอปล่อยเยอะปี17แท้ด้วยนี่ไง17แท้แต่ว่ามันไม่มีสลูปเนอะบอกก่อนนะถ้าสลูปตรงนี้เป็นสีดำแต่บางคนเอา MG มาทำคล้ายๆกับมินิก็ได้ตัวนี้มันยังเป็นหน้าเก่าอยู่ยังไม่ใช่หน้าใหม่คันนี้เป็น Suzuki Swift 1.2 GLX เกียร์ออโต้สีขาวปี 13 ไมล์ 120,000ราคาผมตั้งอยู่265เป็นตัว push start บอกก่อนแต่ว่ามันเป็นตัวเขาเรียกตัวไซส์กลางๆแต่ตัวนี้มีแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วรถเพิ่งเข้าเลยมี immobilizer ก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะแต่ตัวนี้น่าจะพวงมาลัยยังเดิมอยู่อย่างที่บอกครับวันเรารีวิวแบบทุ่งๆลูกทุ่งเพราะคนไม่พอเราก็ลูกค้าเยอะด้วยเซลล์ไม่พอฉะนั้นผมก็เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมที่รอดูว่ามีรถอะไรแต่การันตีแน่นอนครับรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยนะครับที่สำคัญรถทุกคันอย่างที่บอกครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด หรือ 0% นาน 6 เดือน คันนี้ลูกค้าถาม เอ้าเมื่อกี้มันรอปล่อยไม่ใช่เหรอ ถูกครับพี่มันรอปล่อยแต่มันคนละรุ่นนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน เป็น Mazda 2 นะครับ ตัวนี้เป็น Sport High Connect ปี 18 ไมล์29,093 โล แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารถบางทีเราต้องขยับไปนู่นนี่นั่นหรือไปเก็บงานหรือขยับแต่ว่ามันคงขยับไม่เป็นพันหรอกครับพี่สบายใจได้ ตั้งราคาไว้อยู่ 409 แพงเนอะขายเท่าคันนั้นแล้วกัน 389 แต่บอกก่อนนะ คันนี้เป็นพวงมาลัยเก่านะ พวงมาลัยเก่ากับพวงมาลัยใหม่ของ Mazda 2 ต่างกันตรงนี้ครับ ตรงที่ฝั่งขวามือของเขาเนี่ยมันจะมี Cruise Control ถ้าเป็นตัวใหม่จะมีแล้วตัวเก่ายังไม่มีตัวนี้เป็นตัวเก่าอยู่ แต่ว่ามันเป็นปี 17 น่าจะเป็น 17.18 ใช่ เดี๋ยวว่ากันว่ามีคันไหนอีก เดี๋ยวเจอกันครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อยู่ในหมวดสังขยา สังขยาคืออะไร เละตุ้มเป๊ะไหนๆก็ไหนๆอาจจะต้องแบ่งเป็น2 part ทีม media จะได้มีอะไรทำบ้าง
จะได้ไม่ว่าง
มึงพูดเองนะ กูไม่เกี่ยว <laughs> คนตัดครับไม่ว่าจะแม่หรือไอโกน้องทั้งคู่นะครับเคลียร์ไอ B3 เองนะ <laughs> ตัวนี้เป็น Toyota Altis นะครับผมปี 15 ข้างผมสีดำก็ปี 15 เหมือนกัน ต่างกันเรื่องของเครื่อง ตัวนี้ 1.8G ภายในนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ มี Cruise Control มี Push Start พวงมาลัยมัน Multi Function ตัวนี้เป็น 1.6G เป็นกุญแจสตาร์ท ไมล์ห่างกันประมาณแสนโล เพราะตัวนี้เป็น180,000แสนปลายๆกับแสนหลักพัน190,000 180,000มี 2 คันพวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกันเบาะหนัง ราคาต่างกันครับไอเนี้ยตั้งไว้ 429 เปิดเลยเหลือ 379 คันนี้สีดำ 474 ขายเลยเหลือ 429 จะบอกว่าอย่างนี้ครับคุณลูกค้าสมมุติง่ายๆ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นรถเพื่อนผม SP Center Car by ของเบ้งเนี่ยตรงเสรีไทย70เนี่ยเขาแนะนำผมเขาสอนผมในเรื่องการคำนวณไฟแนนซ์คร่าวๆ แบบไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขคำนวณง่ายๆครับ 100,000 บาทถ้าท่านผ่อน 72 งวดหรือ 6 ปี ก็คูณด้วย 2,000 100,000 บาทถ้าผ่อน 60 งวดหรือ 5 ปี ก็คูณด้วย 3,000 เพราะโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะผ่อน 5 หรือ 6 ปีถูกไหมอย่างคันนี้ยกตัวอย่างอย่างคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ 429 อันนี้พวกนี้ผมบอกก่อนนะเอารถ0 บาทบอกก่อนลืมเดี๋ยวลูกค้าลืมแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ0%นาน 6 เดือน สมมติคันนี้อยู่ 429 หรือ 403,000 ก็ตีง่ายๆเลยครับว่า 400,000 400,000 คูณด้วย 2,000 ก็คือ 8,000 8,000 บวกเศษนิดหน่อยก็ตีว่า 8,500 แล้วถามว่าผมจะผ่อนได้ไหม สมมติตากล้อง B3 เราน้องโฟกเนี่ยเงินเดือนอยู่ 20,000 หั่นไปเลยครึ่งหนึ่ง10,000เอามาผ่อนรถเพราะไฟแนนซ์เขาคำนวณแค่นี้ครับ คูณด้วย 2 เท่าของยอดผ่อน สมมติคันนี้ผ่อนอยู่ 8,500 ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อได้ก็อยู่ประมาณ 17,000 ก็แค่นั้นเอง อันนี้เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เตรียมเรื่องสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสลิปเงินเดือน book bank หรือถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนก็ดูใบรับรองเงินเดือน แล้วก็มีประกันสังคมด้วยดูหน่อย ส่วนใหญ่เอกสารอยู่ประมาณนี้แหละยังไงลูกค้าลองดูนะครับว่าผมอยากได้รถอยากได้ไม่เกิน 400,000 ก็ข้างหลังเลยครับ 379 อยากได้ไม่เกิน 450,000 ก็ไอ้คันหน้านี้แหละครับ คุณผู้ชมครับสำเนียงของ รายการเที่ยวญี่ปุ่นรายการหนึ่งคุณผู้ชมครับ
มาทั้งเหมือนเลยนะ
เฮ้ยมึงดูด้วยเหรอกูอยู่เขาฟ้องวะเนี่ย Black Edition 599 เหลือ 545 ใช่ป่าวะ โอเค 545 ไมล์ 55,000 สีดำแดง ปี 18 แท้เลยไมล์ 55,000 รอผลลูกค้าซื้อแล้วไง เหมือนกันเลยนี่เลย กูเพิ่งเครียดอยู่เลยกูเอาฟอร์ดเข้ามาลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ตอนแรกให้ประมูลออกมาบอกเฮ้ยซื้อรถมาเฮียเดี๋ยวผมจะเอาปรากฏว่าจัดไม่ผ่าน Hyryder XLT ตัวท็อปของฟอร์ดเลยนะตัว 4 ประตู เกียร์ธรรมะรอผล ไปดูคันต่อไปดีกว่า ต่อกับ ปาเจโร่ไหนๆมันก็อยู่กันมานานแล้วเนอะเราก็ปล่อยได้ เราก็เลยได้ใจจัดมาเลย 3 คัน สีดำรอปล่อยแล้วก็จบแล้วเหลือสีขาวเมื่อกี้เนาะแล้วก็มาสีเทา ผมเรียกสีเทานะ หรือสีบรอนซ์เงินก็ได้ปาเจโร่สปอร์ต 2.5 GLS สีเทาปี 14 ไมล์142,000รถสวย แต่มันก็จะมีแผลริ้วรอยเนี่ย อย่างที่ผมบอกไงว่าเนี่ยมัน real สดๆเลยเพิ่งเข้ามา คุณผู้ชมครับ <laughs> ช่วงนี้
ไม่หารนะครับ
ไม่อะเดี๋ยวตัดช่องน้อยเดี๋ยวพอตัวดี
เอาหารสอง
ไอตัวตัดด้วยเปล่าวะถ้าตัวตัดก็หาร4 B3 B4 B6 กูด้วย4มึงเอาเต็มบาทเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค คันนี้นะครับไมล์142,000ราคาตั้งขายอยู่ 479 ลูกค้าบอกเฮียแม่งแพงไปเปล่าวะ 479 มันปี4ผมก็เลยตั้งไว้เหลืออยู่ที่ 444,444 ตัวนี้ต้องบอกก่อนรถสวยแต่ว่าเราต้องเก็บริ้วรอยก่อนนะครับ ก็น่าจะทำสีรอบล่าง ภาพรวมรถตัวนี้รถยังสวยอยู่แต่เป็น GLS ก็คือเป็นขับ 2 นะครับ ไม่ใช่ขับ 4 แล้วก็บอกก่อนไม่มี paddle shift เบาะผ้าด้วยไปกันใหญ่แล้ว ลูกค้าสนใจยังไงเนี่ย ผมบอกก่อนเลย @caronnet99 ติดต่อมาครับลดได้ลดให้เลย ขอดูทุนนิดเดียวเองลดได้ลดเลยลดง่ายๆ หั่นอยู่แล้ว เพราะว่าเซลล์มารอหั่นผมอยู่ <laughs> อย่าลืมนะครับกับ CarOn ปันสุขไหนๆพวกเราก็ช่วงนี้มันก็อยู่ในสภาวะความเครียดไหนจะเรื่องโดนล็อกดาวน์คลายแล้วแต่ก็ยังคลายไม่สุด คนที่อยากติดเที่ยวก็ยังเที่ยวไม่ได้ ก็ไหนจะเรื่องเศรษฐกิจน้ำมันก็เริ่มขึ้นราคาละทองกับวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงราคารถก็กำลังพุ่งขึ้น แต่เราก็ตรึงราคารถไว้ไม่ให้ราคารถมันแพงกว่าในความเป็นจริงนะครับอย่างคันนี้ถ้าบอกว่าอยากได้ถูกกว่านี้ก็มาต่อราคากับเรา บอกว่าเฮ้ยมีเพื่อนอยากได้มาเป็นคู่ค้ากับเรา ขั้นต่ำที่คุณผู้ชมจะได้ไปก็คือ 5,000 บาท แต่อยากได้มากกว่านั้นทำได้คุยกันก่อน ไม่ใช่พาลูกค้ามา แล้วบอกผมจะเอา10,000บอกสิครับพี่บ้านบึ้มแน่ๆ <laughs> ต้องคุยต้องนัดแนะกันก่อนนะคุณผู้ชม ยังไงตัวนี้เป็น EP ตอนสังขยาตอนแรกก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูตอน 2 ก็คือภาคเก็บสังขยา อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับเป็นโปรโมชั่น CarOn ปันสุข ถึงแม้ว่า CarOn จะไม่มีตู้ปันสุขให้ แต่เราก็ขายรถแบบให้ลูกค้าได้มีความสุข โปรโมชั่นนี้ลดทุกคันเลย จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม วันนี้เราไม่ได้เปิดรถให้ลูกค้าชมเลยต้องขออภัยด้วย เนื่องด้วยวันที่ถ่ายทำลูกค้าเยอะมาก แล้วก็เซลล์ไม่พอนะครับ วันนี้ผมอ๋อง CarOn และตากล้อง B3
โป๊ะครับ
ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอน 2 ของช่วงเก็บสังขยา <laughs> สวัสดีครับ